ฮะสมาชิก
ให้ประธานเป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะ
คุณเป็นประธานคุณต้องเต้นเก่ง ไหนดู step สักนิดหนึ่งสิ music มา เฮ้ย นี่คือท่าเต้นประธานเหรอ
ไม่ใช่ can't believe it
เพลงเมื่อกี้อาจจะยังไม่โดน
ครับผม
เอาเพลงใหม่มาค่ะ
ไอจ้ามาซอยปีแน่
เชิญเชิญเชิญตามได้เลย
เราต้องเต้นแบบหน้าตาย
ใช่ใช่ เออเออ
สรุปฉันเต้นคนเดียว
นี่พี่ชมนี้เข้าใจนี่
เข้าใจ
สกายคุณได้กี่ปั๊ม
สองปั๊มครับ
คุณก็สองเหมือนกัน
ผมทาผมเป็นคนทาเยอะทามาถึงคอ
อ๋อเมื่อก่อนสกายหน้าดีอย่างนี้ไหมครับ
แต่ก่อนเนี่ยผมก็แบบมีปัญหาเรื่องผิวเหมือนกันพื้นฐานเราเป็นคนชอบเล่นกีฬาเล่นบอลเล่นบาสเกตบอลแล้วพอเหงื่อออกเนี่ยมันก็เหมือนแพ้เหงื่อเจอแดดเจอฝุ่นนี้ด้วยมันก็ยิ่งแบบ หมักหมมแล้วก็แบบกลับบ้านมาก็เป็นสิว แล้วยิ่งแบบเราเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยครับ เรามีอีกสิ่งหนึ่งก็คือการแต่งหน้า ยิ่งทำให้เราแบบต้องดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแล้วเราก็แบบพยายามหา ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเข้ากับผิวหน้าเรามาโดยตลอดพี่ๆที่ทำงานในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยแนะนำให้มาใช้ดรจิวเพราะเขาก็บอกว่าพวกพี่โอพี่โอ๊ตพี่คริสพี่แพทอย่างเงี้ยใช้แล้วแต่ละคนก็หน้าใสกันทั้งนั้นใช่ก็เลยได้มารู้จักดรจิวครับ
พออย่างคุณโอ๊ต